Theory Test UK for Thai วันนี้ขอมาส่งกำลังใจให้คนเตรียมตัวสอบทุกคนนะคะ ใครอยากสอบผ่านง่ายๆ สิ่งที่ต้องทำนะคะ สะสมหัวข้อให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วเราก็จะสอบผ่านง่ายๆได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นจะต้องทำสำหรับคนต้องการสอบผ่าน ตกแล้วต้องบุ๊กใหม่ทันทีค่ะ เพราะหัวข้อที่เราสะสมมามันยังมีอยู่ในหัวนะคะ ทีเนี้ยระหว่างที่บุ๊กใหม่เนี่ยให้เราไปดูข้อสอบเพิ่ม ลองไปดูหลายๆเว็บค่ะ ลองสังเกตว่าเขาจะใช้คำแตกต่างกันออกไป แต่ความหมายคือความหมายเดียวกันนะคะ วันนี้ครูจะพาดูความสำเร็จของเพื่อนๆนะ หลายๆคนที่สอบผ่าน ทุกคนได้มาความสำเร็จที่ได้มาคือได้มาจากความตั้งใจล้วนๆค่ะ วันนี้ถ้าเรารู้ว่าตัวเราเนี่ยไม่ถนัดภาษา สิ่งที่ต้องทำก็คือเราจะต้องพยายามมากกว่าคนอื่น หลายเท่าตัวสำหรับคนไม่ได้ภาษา ทำได้นะคะ ลองไปฝึกว่าคำตอบที่ถูกต้องคืออะไร ถามแบบนี้ตอบว่าอะไร รู้แค่นี้พอ ไม่ต้องไปนั่งแปลอยู่ทุกตัว เพราะไม่อย่างนั้นอะสมองมันจำไม่ได้ค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคของครูแอนนะคะ ก็คือจะฝึกให้จำคำถามและคำตอบที่ถูกต้อง แต่คำมันดิ้นได้ ดิ้นก็ไม่เป็นไร ให้เราไปจำว่า อ๋อ ลักษณะของคำแบบนี้คือคำตอบที่ถูกต้อง ถ้าต้องมั่วนะคะ ให้ตัดข้อที่ไม่เกี่ยวข้องกับโจทย์ทิ้งไป อ่ะ วันนี้เรามาดูความสำเร็จของเพื่อนๆนะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับตัวเราเองนะคะ ใครที่วันนี้ท้อ ท้อแล้วไม่เคยเห็นความสำเร็จ ถือว่ายังไม่ได้ค่ะ ท้อได้แต่ต้องเห็นความสำเร็จด้วยว่า เออ เวลาเพื่อนเขาสอบผ่านแล้วอ่ะ เขาดีใจเบอร์ไหนอ่ะ เขาจะต้องเอ่อแต่งตัวยังไงนะ วันที่ไปสอบขับรถ หรือว่าวันที่ได้รับใบขับขี่แล้ว จะต้องกรี๊ดหรือดีใจขนาดไหนนะ ไปเห็นตรงนั้นดูนะคะ แล้วตัวเราก็จะมีความคุ้นเคยกับความสำเร็จเนาะ ทีเนี้ยให้รู้ว่าเดี๋ยววันหนึ่งก็จะเป็นเรา ถ้าเราไม่ท้อนะคะ อ่า มาดูกันเลย อันนี้คือล่าสุดนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะ คุณสายสุดา นะคะ สอบขับรถผ่านนะคะ คุณสายสุดา คุณวันเพ็ญนะคะ ก็คือได้ข้อสอบแปลไทยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกศิษย์นะ แล้วก็คนที่ไม่ได้ลงเรียนแต่ได้ภาษาเรียนฟรีหน้าเพจเลยไม่มีกั๊กแน่นอนนะคะ นะคะ คุณสุการนะคะ นะคะ ให้ให้ดูความสำเร็จของเพื่อนๆนะ นี่ลูกศิษย์ครู น่ารักมากเลยนะคะ คุณแม่เลี้ยงอิงแลนด์ นะคะ ลงคอร์สเรียนวิดีโอกับครูเนาะ แล้วก็สอบผ่านได้ภายใน ยี่สิบ วัน ซึ่งจากสอบขับรถ จากจากสอบ theory ไปสอบขับรถ ภายใน ยี่สิบ วันนี้คือถือว่าเร็วมากนะคะ ทำสถิติเนาะ สถิติทุบ ปกติที่ครูเจอส่วนใหญ่จะประมาณห่างกันประมาณเดือนนะคะเนาะ คุณแม่เลี้ยงอิงแลนด์นี่โอ้โหจัดเต็มเลยนะคะเนาะ คือ อ่า คือได้ภายใน ยี่สิบ วัน สอบ theory จบแล้วเนี่ย ได้สอบขับรถแล้วก็ผ่านครั้งแรกเลยนะ เก่งมากๆนะคะ เก่งทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะกี่ครั้งก็ไม่ต้องกังวล แต่ว่ามันก็เหมือนเป็น เอ็กซ์ตร้า ในการพยายามนะคะ ในการพยายามของเราคือให้รู้เลยอะค่ะว่า ความพยายามที่เราลงมือทำมันส่งผล คือความสะดวกสบายค่ะ ทำไมถึงต้องพยายามนะคะ เพื่อความสะดวกสบายของตัวเราเองนะคะ ไม่ต้องให้ใครอะค่ะมา มาบังคับเราเลย ครูไม่เคยตามลูกศิษย์นะคะ ต้องขออภัยเนาะ เพราะว่าถ้าไม่พร้อม ไม่ว่าง ยังไม่ต้องทำนะคะ แต่ถ้าพร้อมจะลุย นะคะ ลงคอร์สเรียนได้ เรียนฟรีหน้าเพจเนี่ย คือไปไล่ดูทุกข้อได้เลย คือเรียนฟรีหน้าเพจ แต่ถ้าต้องการตัวช่วยที่มีสรุปอะไรให้ทุกอย่างเนี่ย ก็คือมีคอร์สเรียนต่างๆ ซึ่งก็มี มีตั้งแต่เอกสารแปลไทย มีคอร์สเรียน เจ็ดสิบเก้า ที่เจาะข้อสอบนะคะ ส่วนคอร์สเรียนวิดีโอเนี่ยจะมีการฝึกฟังภาษาอังกฤษให้นะคะ จะเหมาะกับคนที่ไม่ได้ภาษาเนาะ เพราะฉะนั้น เรียนฟรีหน้าเพจเนี่ย ใครได้ภาษาลุยมาดูที่หน้าเพจครูได้ สอบผ่านได้เหมือนกัน เหมือนกับคุณสุการ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกหลายๆท่านนะคะ ที่สอบผ่านได้โดยที่ไม่ต้องลงคอร์สด้วยเนาะ นะคะ คุณสุกัญญาก็เก่งมากๆเลยนะ สอบขับรถผ่านแบบง่ายๆเลยนะคะ คือเห็นแล้วว่าตัวครูอะค่ะ จุดประสงค์ของตัวครูนะ คือความสำเร็จของทุกคนเนี่ย เป็นกำลังใจให้ครูได้ทำตรงเนี้ยต่อไป แล้วก็จะทำไปตลอดชีพเลยนะคะ มีอะไรอัปเดตเนี่ย เดี๋ยวจะอัปเดตให้กันตลอดนะคะ ไม่ต้องกังวลว่า เออ นะ เอ่อ เป็นคนไทยอะค่ะ รักกันแล้วก็ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันเนาะ
It's a beautiful life. Oh,
ดีใจน้ำตาไหล ครูอ่านครูก็ดีใจน้ำตาไหลเช่นกันนะคะ คุณชนิสรานะคะ น่ารักที่สุดเลยนะคะ
It's a beautiful life.
ของคุณ ของคุณชนิสรานะคะ ส่งข้อความแบบน่ารักมากนะ อวยพรให้ครูแล้วก็ แล้วก็เขา เขาบอกว่าเขาได้เจอข้อความของครูนะคะ ที่แบบว่าบอกว่าถ้าไม่ได้ภาษาจะต้องพยายามมากกว่าคนอื่น แล้วเขาก็เอาไปแกะรอยทำตามทุกอย่างที่ครูบอก แล้วเขาก็สำเร็จได้แบบง่ายๆ อ่ะ อันเนี้ยคือแบบโอ้โห อยากให้นักเรียนอ่ะได้เห็นเลยว่าไม่ต้องลงคอร์สเรียนกับครูก็ได้ ถามมาเนี่ยครูตอบให้ทุกอย่างเช่นกันนะคะ ที่สำหรับคนที่ลงคอร์สคือเขาต้องการตัวช่วยเพิ่มนอกเหนือจากสิ่งที่ครูให้ที่หน้าเพจนะคะ เพราะฉะนั้นใครเข้ามากอบโกยความรู้ในนี้ได้ โกยเต็มที่ค่ะ ไม่มีกั๊ก ไปดูย้อนหลังได้เลย ตอนนี้ครูไม่สามารถลงข้อสอบได้นะคะ เพราะว่า Facebook นะ จ้องจะบล็อกตลอดเลยนะคะ แล้วข้อความบางทีครูก็เปิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะติดต่อครูได้ได้แบบง่ายๆ ก็คือทาง WhatsApp นะคะ ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด แปด สอง สอง แปด เจ็ด สาม เก้า นะคะ ก็จะมีเบอร์ตามเนี้ยลองลองเข้าไปหาดูได้นะ ครูก็จะมีบางอันที่จะบอกว่าติดต่อครูได้ทางไหนนะคะเนาะ เพราะว่า Facebook ตอนเนี้ยแหมบล็อกเก่งนะคะ เขาให้ฉายาว่า บล็อกสตาร์ <laughs> แข่งกับลิซ่า ร็อกสตาร์นั่นเองเนาะนะทันสมัยกับเขานิดนึงนะคะ นี่ก็ลูกศิษย์ครูนะคะ
But it's gonna be a good day.
คุณ คุณปุณพัฒน์นะคะ
Though things are going sideways, I got a smile on my face. Nothing's gonna break me down, 'cause I.
<laughs> นะ สอบผ่าน แล้ว ครูก็ดีใจนะคะ ลูกศิษย์คอร์สเรียนวิดีโอของครูแอนนะคะ ก็เรียนไม่นานเนาะ แต่ว่าน้องค่อนข้างทำงานไปด้วยก็อาจจะยุ่งนิดนึง เก่งมากนะคะ ก็รอเห็นไป holiday อยู่มั้ง กลับมาก็จะมาลุยสอบขับรถเช่นกันนะคะ แม่เลี้ยงอิงแลนด์เนาะ คนเก่ง ต้องขอบคุณขอบคุณคุณแม่เลี้ยงอิงแลนด์มากๆเลยครูเห็นนะ ไปให้เครดิตครูด้วยนะ น่ารักมาก คือตั้งแต่ครูทำเพจมาค่ะ น้อยคนมากที่จะกล้าเหมือนกับว่ายอมรับแล้วก็ให้เครดิตครูนะคะ ไปลงลงที่เพจอื่นนะ แล้วก็บอกว่าเอ่อเรียนกับครูแอนมานะคะเนาะแม่เลี้ยงอิงแลนด์ก็จะเรียนคอร์สเรียนวิดีโอ ซึ่งฝึกฟังได้นั่นเองนะคะเนาะครูก็ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็ดีใจด้วยนะคะ ที่วันนี้ความสำเร็จที่ลงมือทำลุยแล้วก็สอบผ่านได้ใบขับขี่ไปครอบครองเรียบร้อยแล้วเนาะ
Just watch me shine.
คุณกุลพัชชานะคะ
Just watch
ดีใจเนาะเห็นไหมสร้างแรงบันดาลใจ นึกถึงคำพูดครูตลอดว่าต้องคว้าใบขับขี่มากอดให้ได้ น่ารักอ่ะ คือครูเนี่ย คือปลื้มปริ่มมากๆนะคะ ก็จะมีบางคนที่ไม่ สอบผ่านแล้วแต่ แต่ขออนุญาตไม่ไม่เปิด นะคะ ขออนุญาตไม่ไม่ลง ไม่ให้ลงร่วมแสดงความยินดีนะคะ ก็คือ ครูก็ ก็จะมาโพสต์ให้แบบนี้ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะคะ ก็คือเป็นลูกศิษย์คอร์สเรียนวิดีโอของครู
And this is when the
คุณกัญญานะคะ ไม่ได้ลงคอร์สนะ แต่ว่าติดตามเพจก็สอบผ่าน นะคะ เห็นไหม ไม่มีกั๊ก ครูบอกแล้วครูไม่มีกั๊กนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นโกยได้โกย แต่ถ้าไม่ไหวต้องการตัวช่วยติดต่อได้ คุณลลิตานะคะ <laughs> นะ เก่งมากๆเลยนะคะ คุณลลิตา
It's a beautiful life.
คุณอรทัย
It's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life.
เก่งมากเลย
I just wanna be anybody.
นะคะ
Just watch me shine.
อ่า น้องสาว น้องสาว
Just watch me
สอบขับรถผ่านแล้วนะคะ ชีวิตสบายแล้วเนาะ น้องอ้อม น้องอ้อมอยู่แถวบ้านนะคะเนาะ ก็สอบผ่านแล้ว ไม่ได้ลงคอร์สนะคะ ติดตามเพจ เห็นไหม มีประโยชน์นะคะ <laughs> ขอบคุณมากเลย ข้อความน่ารักนะคะ ครูอ่านครูก็ใจฟูเนาะ สาธุนะคะ ขอบคุณมากเลย นะคะ ก็เยอะมาก
Oh, it's a beautiful day.
คุณสุกัญญาสอบผ่านแล้วนะคะ
Oh, oh, don't let it slip.
เก่งมาก เก่งทุกคนเลยนะคะ ครูก็อาจจะไม่ได้ให้ดูหมดเนาะ ให้ดูแค่บางส่วนนะคะ แล้วก็ที่ลูกศิษย์มามาแจ้งเนี่ย แค่บางส่วนเท่านั้น เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ไม่ได้แจ้งเยอะมากเนาะ ก็ครูก็ให้เกียรตินะคะ คือให้เกียรติซึ่งกันและกัน เหมือนกับว่าใครไม่ไม่อนุญาตให้ลงก็ก็ไม่ได้ลงให้เนาะ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้อยากให้คนอื่นรู้นะคะเนาะว่าเขาสอบผ่านใช่ไหม แต่ว่าสำหรับตัวครูอะ ไอการที่เรามาลงอะมันสำคัญมากเลย เพราะเพื่อนเพื่อนที่เขากำลังท้ออะค่ะ พอเขาเห็นว่าเออเพื่อนสอบผ่านแล้วอะ เขามีกำลังใจนะคะ อันนี้ก็แค่บางส่วนเนาะ เพราะว่าคนที่ไม่ได้อนุญาตให้ลงร่วมแสดงความยินดีก็เยอะเช่นกันนะคะ เนี่ยครูให้ดูเนาะ เพื่อให้ดูเพื่อที่เป็นกำลังใจว่าหนึ่งคนทำได้ ทุกคนทำได้หมดเช่นกันค่ะ เนาะ ครูก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับทุกท่านที่ สอบผ่านแล้วมาแจ้งให้ครู ครูก็เอามาลงเพื่อที่เพื่อนๆรุ่นต่อไปก็จะได้มีความมุมานะ เพราะว่าเห็นความสำเร็จของพวกเราทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจนั่นแหละค่ะ ครูครูสามารถพูดได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะว่าถ้าเราไม่มีกำลังใจนะคะ ตัวเล็กตัวเล็กคือเก่งมากนะ ตัวเล็กนี่ศิษย์โปรด <laughs> จริงๆโปรดทุกคนนะคะ แต่ว่าตัวเล็กค่อนข้างจะเป็นเด็กที่พยายามมาก คือตอนที่ครูสอนตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กเนี่ยจะนั่งลิสต์รายละเอียดทุกอย่างออกมา จดเป็นกระดาษน้อยๆ แปะเอาไว้ตามข้อสอบ เหมือนกับว่าข้อไหนได้ไม่ไม่ต้องเน้นถูกไหมคะ แต่ข้อไหนไม่ได้ตัวเล็กเขาจะมีกระดาษเป็นสีๆอะค่ะว่าเอออันนี้นะต้องอย่างนี้อย่างนี้เขาก็จะมีเขียนเป็นลิสต์ของเขาเองค่ะ เขาจะเน้นเฉพาะข้อที่เขาไม่ได้เนาะ เหมือนกับว่าแต่จริงๆตัวเล็กเก่งอยู่แล้วอะค่ะ ก็แต่ครูเห็นความพยายามของน้องคือสอบผ่านได้แบบรวดเร็วรวดเร็วมากๆ เป็นรุ่นแรกๆเลยนะคะ ที่ครูเริ่มสอนแล้วครูก็แบบอุ๊ยเออเทคนิคน้องดีมาก <laughs> คือความตั้งใจอะค่ะ ครูก็เห็นความตั้งใจของน้องเนาะ ตัวเล็กคือน่ารักมากนะคะ น่ารักทุกคน ลูกศิษย์ครูน่ารักทุกคนนะคะ แต่ว่าตัวเล็กค่อนข้างจะแบบว่าเป็น เป็นเด็กน้อยที่แบบอยู่ในใจมากๆเลยว่า อุ๊ย ทำไมเป็นเด็กน้อย ทำไมตั้งใจขนาดนั้นนะคะเนาะ อ่ะ นะ ก็ ไม่ต้องท้ออ่ะครูให้ดูเป็นกำลังใจนะคะว่าเฮ้ยเพื่อนเพื่อนทำได้นะ เราก็ทำได้ค่ะ เพียงแต่ว่าความพยายามของเราเนี่ยมันมันมากพอแล้วหรือยังนะคะ ก็มีจอยนะคะ น้องจอยนะ หลายๆคนรู้จักนะคะ จอยจัสมินเนาะ อยู่ใกล้บ้านครูนะ ทีเนี้ยจอยเริ่มจากศูนย์จริงๆ เริ่มจากศูนย์ตรงที่ว่าตอนวันที่ครูสอนอะจอยบอก เอ้ย จอยยังไม่ได้เลยพี่จะรีบไปไหน <laughs> นะ ก็คือต้อง ต้องพยายามเนี่ยไปอ่านของน้องจอยนะ แล้วเดี๋ยวจะเข้าใจนะคะ ถ้ายังไงครูรับโทรศัพท์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปดีๆไว้ให้อีก